คำพูดของนายกสิงคโปร์ที่เขาพูดถึงเขมรเนี่ยนะครับพอเขาถึงประเทศเขาปุ๊บนักข่าวแม่งรุมถามเลยเขาก็บอกว่านะครับเขาพูดงี้ครับการขายน้ำมันให้กับเขมรเนี่ยได้เงินมาเนี่ยเงินเนี่ยยังสู้นะครับน้ำใจของคนไทยไม่ได้คือเงินพูดง่ายๆว่าเงินเขมรไม่มีราคาถ้าเปรียบเทียบระหว่างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยสิงคโปร์เขาพูดอย่างนี้เลยคุณว่าเสียไหมล่ะเสียไหมที่เขาบอกอะเงินของเงินของเขมรเนี่ยยังสู้นะน้ำใจที่เขามีต่อน้ำใจที่ไทยที่ระหว่างไทยกับสิงคโปร์มีด้วยกันไม่ได้นั่นก็หมายความว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการเงินมึงไอ้เหี้ยสิงคโปร์เขารวยจะตายหาจริงไหมครับแสดงว่าเขมร หาแนวร่วมลุมสยามแต่เราไม่มีมันไม่มีใครเอาก็ไปคุยกับมาเลได้สองวันเองอะเขาส่งผู้บัญชาการทหารบกมาเลมาปุ๊บ เขามาจับมาจับมือเสร็จเขาบอกขอฝึกร่วมกับไทยอีกวันหนึ่งแม่งผู้บัญชาการทหารอากาศมาเลบินมามาพบผู้บัญชาการทหารอากาศไทยบอกเราจะฝึกร่วมรบกันบนท้องฟ้านะน้ำมันเราเหลือเยอะ พอเสร็จสองประเทศนี้จับมือเซ็นสัญญากันเรียบร้อยอินโดนีเซียบอกฮัลโหลอย่าลืมกูสิ อินโดนีเซียแม่งมาฝึกก่อนเลย ฝึกจบไปแล้ว ฝึกกับกองทัพอากาศจบไปแล้วแล้วเดือนนี้กลางเดือนนี้ นะครับกองทัพอากาศไทยจะไปฝึกฟอลคอนอีกไอ้ Falcon the Sky ที่ประเทศจีนซึ่งจีนได้ทำหนังสือขอเชิญไทยเออเรารออเมริกามาพร้อมปราบกัมพูชาอย่าไปเรียกมันกัมพูชาเรียกมันไอ้เย็ดแม่เขมรนะครับอย่าลืมนะครับนะ เดี๋ยวกลางเดือนหน้านี้เราฝึกกับจีนแล้ว นะครับกองทัพอากาศฝึกสองหนกองทัพอากาศฝึกสองหนฝึกของอะไรฮะฝึกของมาเลด้วยชุดหนึ่งแล้วไปฝึกกับจีนอีกชุดหนึ่งและอีกไม่กี่วันนี้กองเรือสหรัฐจะบุกมาน่านน้ำไทย มากับพร้อมเรือฟรีเกตมาเรือฟรีเกตสองลำเรือพิฆาตอีกหนึ่งลำมาร่วมกับกองทัพเรือฝึกรบกันอีกทีนี้ก็ฝึกที่จังหวัดจันทบุรีตราดนั่นแหละฮะมาฝึกอย่างนั้นเรียบร้อยเลยแล้วที่แล้วแล้วที่ยืนยันการันตีชัดเจนจีนจะไม่เข้ามายุ่งกับสถานการณ์เรื่องนี้คือวันนี้ ประเทศไทยได้ลงนามสั่งซื้อเครื่องยนต์บล็อกพิเศษจากสาธารณรัฐสาธารณประชาชนจีนไทยได้สั่งซื้อเครื่องยนต์บล็อกพิเศษสองบล็อกสั่งเข้ามาเตรียมติดตั้งกับเรือดำน้ำสองลำ เขมรนี่เขาบอกไอ้หยาเตือไอ้เหี้ยเขมรเป็นไงตายห่าแล้วเฮียงไปซื้อได้ไงอย่างนี้พี่จีนกูก็เอาใจไทยหน้าดูดิไอ้เสียมโหแม่งหักหลังกูอย่างนี้เลยเสียมไม่เคยหักหลังครับเสียมมีแต่ทะเลาะกันกว่าจะกว่าจะได้ซื้อแม่งนาทีสุดท้ายเลยนาทีสุดท้ายเลย จบเลยเรามีเรือดำน้ำซึ่งจริงๆแล้วเขมรเนี่ยรอเรือดำน้ำขนาดเล็กจากจีนสองลำเขมรเนี่ยถ้าได้เรือดำน้ำสองลำคุณเชื่อผมแม่งขับล่อนเล่นทั้งเนี่ยเล่นใต้น้ำทั้งวันน่ะสนุกเลยอะแล้วก็เป็นไงผุบผุบโผล่ที่น่านน้ำไทยมาขู่ไทยแต่ตอนนี้เสียใจด้วย หลังจากที่เราลงนามคำสั่งซื้อสองบล็อกไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับ ปรากฏว่าเราได้บล็อกพิเศษซึ่งจีนทำขึ้นมาเป็นเฉพาะเลยบอกอืมกว่าจะขายได้งั้นกูแถมตรงนี้มึงไปกันแล้วกัน เขมรฝันหวานว่าจะได้เรือดำน้ำจากจีนสองลำ จีนบอกแล้วครับไม่มีให้ จีนไม่ให้ครับ ไปดูตามข่าวตามสื่อได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวข่าวก็ออกครับเดี๋ยวข่าวก็ออกตอนนี้เขายังไม่ออกกันเดี๋ยวก็ออก ผมไปรู้มาว่าจีนไม่ส่งมอบเรือดำน้ำขนาดขนาดเล็กให้กับทางการเขมร เป็นที่เรียบร้อยเพราะประเทศไทยไปซื้อเรือซื้อเครื่องยนต์จากจีน <laughs> โอ้โหประเทศไทยนี่แม่งแสบชิบหายเลยพอจวนตัวปุ๊บปากกามีน้ำหมึกขึ้นมาทันทีเลยไอ้เหี้ยถ้าไม่จวนตัวเป็นไงยังยื้อแม่งอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นไงครับความจริงแล้วเราควรจะซื้อเครื่องเขาตั้งนานแล้วเราควรจะซื้อตั้งนานแล้วจีนไม่ส่งออกแล้วนะครับแล้วเรือ เรือคอเลตศูนย์ห้าที่จะส่งมอบให้เขมร เขมรก็ไม่มีสิทธิ์อีกนะครับไม่ต้องไปคิดถึง เจ สิบ ซี เลย ไม่ต้องคิดถึง เจ สิบ ซี เลย <coughs> นะครับเรือดำน้ำเหม็นอยู่ในกระมังโอ้เขาลื้อเป็นแผ่นหมดแล้วเขมรตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะครับเหลือแต่รถถังรุ่นคุณปู่อะแล้วเป็นไงครับฮุนมาเน็ตออกคำสั่ง ฮุนมาเน็ตออกคำสั่งให้กองทัพอากาศซึ่งไปเรียกแถวมาแล้วยืนอยู่ประมาณสี่ห้าคนบอกว่าเฮ้ยพวกเราพอจะมีรุ่นเก่าๆพอจะวิ่งได้ไหมมันบอกเขามีเครื่องพอที่จะวิ่งได้ครับแต่บินไม่ได้ฮะเขาบอกมีเครื่องอะไรบ้างอะ เราก็เหลือเครื่องมิกสิบเจ็ดกับมิกยี่สิบเอ็ดสองลำนี่แหละครับมีอยู่สองลำครับ ปรากฏว่าเป็นยังไงครับเครื่องบินแม่งบินไม่ขึ้นเขาก็เลยไปถามไอ้เครื่องบินฝึกบินน่ะมันติดอาวุธได้ไหมเขาบอกติดไม่ได้ครับรื้อออกหมดแล้ว ถ้าเอาไปยิงในปุ่มกดก็ไม่มีติดไปก็หนักเครื่องครับท่านผมว่าท่านเก็บเครื่องบินไว้พาครอบครัวหนีดีกว่าครับน้ำมันยังพอเหลืออยู่ไอ้ฮุนมาเนี่ยก็เลยเครียดเลยบอกนี่เราซ่อมไม่ได้เลยบอกซ่อมไม่ได้ครับ ก็พ่อไปคุยกับเวียดนามไอ้พ่อไปคุยกับโซเวียตมาโซเวียตบอกไม่ขายให้ และที่สำคัญ นายไอ้เป่าชิงเป่าโจชิงหรืออะไรอะนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ออกมาบอกว่าเมื่อสองสามวันก่อนได้ออกมาพูดเลยนะครับว่า นะครับปักกิ่งไม่สนับสนุนให้ทางการเขมรนำอาวุธของประเทศที่เขาที่บริจาคให้ไป ไปใช้กับประเทศไทย นั่นหมายความว่ายังไงครับ อ๋อบอกวิธีจัดการเขมรไม่ยากผมเคยพูดไปแล้วแต่แม่งไม่มีใครทำหรอกไม่ต้องลงทุนทำเหี้ยอะไรเลยแต่ไม่มีใครทำ ผมจะบอกให้ครับหลังจากที่จีนประกาศไปตรงนี้ผมกล้ายืนยันเลยเขมรไม่มีอาวุธที่จะสู้กับเรา เขมรพึ่งพาอาวุธอยู่สองอย่างสองประเทศ แล้วเป็นอาวุธรุ่นเก่ารุ่นรุ่นสงครามโลกก็คือหนึ่งประเทศจีนสองประเทศโซเวียต เรื่องเครื่องบินเขาไปพึ่งพาประเทศโซเวียตประเทศรัสเซีย แล้วที่สำคัญรัสเซียเนี่ยเขาฝากด่าถึงไอ้ฮุนเซนเขาบอกไอ้แม่เย็ด ยังหน้าด้านมาคุยกับกูอีกนะไอ้เหี้ยมึงจำมาสิ่งที่มึงทำไม่ได้เหรอเย็ดแม่ประเทศไทยที่โดนมึงทำทุกวันนี้โซเวียตแม่งจำสนิทเลยไอ้ที่โซเวียตเขาเกลียดมันเนี่ยรู้ว่าเพราะอะไร วลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยถ้ามันด่าภาษาไทยได้มันคงด่าฮุนเซนแล้วบอกไอ้แม่เย็ด มึงยังจะมาขอกูอีกเหรอไอ้สัตว์มึงจำได้ไหมเมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้วมึงทำอะไรกับประเทศกูบ้างไอ้เหี้ยฮุนเซนแม่งลูกหมาไอ้ฮุนเซนน่ะ ไอ้ตระกูลฮุนทั้งตระกูลไอ้คนเขมรทั้งหมดเนี่ยไอ้พวกนี้ลูกหมาครับพี่น้อง นะครับ ลูกหมา รู้ว่าเพราะอะไร ไปหาที่จีนไปกู้เงินจีนครั้งแรกไม่ได้ไปกู้ครั้งที่สองไม่ได้แม่งลากสหรัฐมา พอลากสหรัฐมาแล้วไม่ได้ตังค์แม่งทิ้งสหรัฐต่อ แม่งไปพึ่งซาอุ แล้วไปโดนไปแขกซาอุหลอกขี่อูฐอีกสองชั่วโมงนี่ตอนนี้เป็นไงครับไปหาจีนไม่ได้ สหรัฐไม่เอา ซาอุมาทวงหนี้ สิงคโปร์มาคุยเพื่อจะให้เจรจาให้มันอะไรครับให้มันปองดองกันก็เสือกไปคุยเรื่องขอซื้อน้ำมัน ล่าสุดไปโซเวียตขอซื้ออะไรแล้วก็ขอให้โซเวียตส่งคนมาจัดซ่อมมิกยี่สิบเอ็ดให้กับมิกสิบเจ็ด ซึ่งแม่งมีอยู่อย่างละลำมีทั้งหมดสองลำ คุณรู้ว่า วลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยแม่งบอกไอ้แม่เย็ดมึงยังหน้าด้านมาขอกูอีกเหรอเมื่อสี่เดือนที่แล้วเมื่อสี่เดือนที่แล้วเนี่ย มึงจำไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยฮุนเซนเสือกไปร่วมประนามรัสเซียพี่น้องฟังผมดีๆนะไอ้ฮุนเซนมันไปร่วมประนามรัสเซียในสงครามยูเครนมันบอกว่ารัสเซียคือฆาตกร